إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين فدعا الناس إلى صراط الله المستقيم أما بعد فأيها المسلمون عباد الله اتقوا الله وأوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل فاتقوا الله وأطيعوه لعلكم تفلحون وكونوا عباد الله إخوانا قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يقول الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลาย อัลกุรอานเป็นเรื่องราวที่ประกอบเรื่องหลักเตาฮีดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาเป็นกะลามุลลอฮ์เป็นพระดำรัสอันยิ่งใหญ่และเป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นแก่มนุษยชาติให้ได้ประจักษ์ชัดว่าไม่มีอะไรจะมาทำลายหรือทัดทานดำรัสของอัลลอฮฺตะอาลาและฮุกกลมของอัลลอฮฺตะอาลาได้อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ในซูเราะห์อันนิซาอายะห์ที่สามสิบหกพูดในเรื่องเตาฮีดที่ครอบคลุมไปถึงระบบสังคมครอบครัวความเป็นอยู่การช่วยเหลือและสิทธิหน้าที่อันยิ่งใหญ่ที่พึงมีและพึงปฏิบัติต่อพี่น้องผู้ศรัทธาด้วยกันอัลลอฮ์ได้เริ่มอายะห์สามสิบหกบอกว่าวะบุดุลลอฮ์สั่งให้สู่เจ้าทั้งหลายสู่เจ้าทั้งหลายจงอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซึ่งหมายถึงการตออัตต่ออัลลอฮ์ตะอาลาไม่นำพาสิ่งใดเป็นภาคี ต้องมีการมอบการถวายความรัก ความยำเกรง ความนอบน้อม ในการกล่าวในการรำลึกในการปฏิบัติด้วยร่างกายด้วยทรัพย์สินสติปัญญาที่จะต้องทุ่มเทไปเพื่อการเรียนรู้ให้เข้าใจอยู่ในหลักของการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา รวมจะต้องเรียนรู้ ในการที่ต้องระมัดระวัง สิ่งที่ต้องห้าม ที่เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดก็คือการชิริกต่ออัลลอฮฺ สิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงใช้ บ่าวของพระองค์ที่ใหญ่ที่สุดก็คืออัตเตาฮีด อันนี้เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายตระหนักกันดีอยู่แล้ว ในวรรคต่อมาอัลลอฮ์ต่อเนื่อง ในการกล่าวถึงวะบิลวาลิดัยนีอิห์ซานะ ซึ่งละ คำว่าดุอะฮซินู แปลว่าสู่เจ้าทั้งหลาย จงปฏิบัติอย่างดียิ่งต่อบิดามารดา แน่นอนว่าบิดาก็คนเดียวของเรามารดาก็คนเดียวบิดามารดาทั้งสอง ซึ่งเป็น มนุษย์ที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงเลือก ให้เป็นพ่อแม่ของเรา เป็นผู้ที่เราจะต้องมีการตออัตอิห์ติรอมให้เกียรติทั้งในยามมีชีวิตและหลังจาก สิ้นชีวิตไปแล้วด้วยการขอดุอา ด้วยการทำในสิ่งที่ดี และปฏิบัติดีในขณะยังมีชีวิตอยู่ ในเรื่องนี้นะครับมี กฎเกณฑ์มากมาย แม้กระทั่ง คนที่อยากจะไปเอาความดี ยังหนุ่มแน่นแข็งแรง เก่งกล้าสามารถถึงเวลาจะต้องไปญิฮาดซะบีลิลละห์ อัลลอฮ์ได้ให้นบีบอกว่าถ้าพ่อแม่ไม่อนุญาตให้ออกไปญิฮาด ก็ออกไปไม่ได้ จะต้องญิฮาดอยู่ในการดูแลพ่อแม่ ซึ่งเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่า สิ่งนี้คือ จะใช้สติปัญญาคิดไม่ได้ ต้องยอมนะในตามหุกกลมของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ท่านมีน้องคิดง่ายๆ พ่อแม่ที่แก่เฒ่า ถ้าหากว่าต้องพึ่งพาลูกหลาน จะลุกขึ้นเดินจะเข้าห้องน้ำจะซักเสื้อผ้าจะกินอาหาร จะพยุงไปละหมาดถ้าไม่มีใครดูแล ลูกที่แข็งแรงไม่อยู่จะไปญิฮาดจะไปเอาบุญแบบตายชะฮีด มันข้ามขั้นตอนไป ก็จะต้องฟังว่านบี บอกกับชายคนหนึ่งที่ขออนุญาตท่านรอซูลุลลอฮ์ออกไปญิฮาดนบีถามว่าพ่อแม่ท่านยังมีชีวิตอยู่ไหม ชายคนนั้นบอกมีครับนบีบอกท่านจงกลับไปญิฮาดโดยการดูแลพ่อแม่ของท่าน นี่คือคำสั่งจากรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ประเด็นต่อมา วะบิซิลกุรบา อัลลอฮ์ทรงให้มีการเชื่อม การปฏิบัติ ต่ออัลลอฮ์ นะต่อพ่อแม่ และต่อใครวะบิซิลกุรบา ต่อบรรดาผู้ที่เป็นวงญาติ เครือญาติ ที่ใกล้ชิด พี่น้อง นะพี่ป้าน้าอา ลูกหลานทั้งหมดเป็นซิลกุรบา ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่ มักจะมีปัญหากันมากที่สุด ประวัติศาสตร์ สอนให้เราได้เห็นมากมายว่าลูกนบีนัว ไม่เอาอย่างที่นบีนัวสอน ยืนกรานว่า จะไปอยู่บนภูเขาหนีน้ำท่วมได้นบีนัวบอกไม่มีทาง ก็ไม่ฟังผลที่สุดก็จมน้ำตาย เมียนบีลูต เป็นเมียนบีแต่ว่าไปสนับสนุนพวกรักร่วมเพศ ซึ่งเป็นสิ่งต้องห้ามอย่างร้ายแรงและเป็นสาเหตุที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงลงโทษพลิกแผ่นดินถล่มทลายนี่เมียนบีมาถึงลูกๆนบียากูบ ลูกๆนบียากูบสิบกว่าคน ร่วมหัวกันทำลายพี่น้องคือนบียูซุฟ นะครับเพราะอิจฉาริษยาหาว่าพ่อรักยูซุฟมากกว่าประวัติศาสตร์เหล่านั้น ถล่มทลายโลกมาแล้ว ผลที่สุดพี่น้องทั้งหมดก็ต้องยอมรับผิดสำนึกผิดในบั้นปลายของเขานะครับก็รู้ว่าผิดก็คือไม่มีทางที่จะ ต่อทำให้มันถูกไปได้บทเรียนเหล่านี้ก็เกิดขึ้นในอดีต เพราะฉะนั้นสิทธิของความเป็นเครือญาติซิละตุลอาร์ฮามหรือว่าอัรเราะฮิม อัลลอฮ์จะไม่ทรงรับการละหมาดคนที่ตัดขาดเครือญาติ คนที่ดูถูกเหยียดหยามหรือดูหมิ่นอิจฉาริษยาทำลายล้าง นะครับทำร้ายผู้ที่เป็นเครือญาติอย่างไร้ความเป็นธรรม ด้วยปากด้วยมือด้วย อะไรก็แล้วแต่ และยุคปัจจุบันนี้นะครับ มีสิ่งที่เชตอนมันได้อ่อยเหยื่อเอาไว้ ก็คือโซเชียล จะเห็นว่าในโลกเนี่ยใช้โซเชียล นึกอะไรก็ใช้ปลายนิ้วมือกดตามที่ใจนึกจะด่าใครจะวิจารณ์ใคร ซึ่งชัยฏอนมันทำให้ตกหลุมพรางมากมาย จะเห็นว่าบรรดานบีบรรดาคนสอนแล้วจะถูกดิสเครดิตด้วยการถูกโจมตีในแง่หนึ่งเพื่อให้คนนั้นไม่เชื่อถือ อย่างนั้นอย่างนี้เพื่อให้คนมองว่าเป็นคนไม่ดีเป็นคนไม่น่าเชื่อถือ แม้กระทั่งคนเป็นอุลามา อุลามาถูกถามว่า คนที่เป็นนักเผยแพร่เป็นอุลามาเป็นคนดาอีเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติดีพร้อมทุกอย่างหรือไม่ ผู้ที่รู้บอกว่า มันเป็นไปไม่ได้ที่คนทั้งหลายจะมีคุณสมบัติพร้อมเพียบพร้อมทุกอย่างมีบกพร่องบ้างในบางเรื่องแต่ให้ดูว่าเขาพูดเขาสอนสิ่งใดที่ถูกต้อง ก็ต้องมีกติกามีกฎ เพราะฉะนั้น โลกทุกวันนี้ ก็มีฟิตนะห์เกิดขึ้นมากมาย นะครับอัลลอฮฺตะอาลาได้พูดดักไว้แล้วบอกว่ามายัลฟิซุมินกอลินอิลลาละดัยฮิรกีบุนอาตีด ไม่ว่าคำพูดใดๆ ที่หลุดออกมานะครับ จะมี มาลาอิกะฮ์ซ้ายขวาบันทึกเอาไว้ทั้งสิ้น จะไปบอกฉันไม่ได้พูด แต่ว่าใจนึกแล้วมันออกไปในการกระทำปลายนิ้วมันกดกดลายกดอะไรก็แล้วแต่นะครับประนามคนหรือว่า เกลียดคนโจมตีคนต่างๆนานาเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยการกระทำแล้วความผิดสำเร็จไปแล้วจะไปขอมาอับก็ต้องขอมาอับเป็นการละเมิดฮักวอาดัม ไม่มีใครบอกลบไปแล้วลบแล้วแต่คุณไม่ได้ขอมาอับคนที่คุณไปละเมิดสิทธิมันก็ติดไปยังกิยามะฮ์ เพราะฉะนั้น สิ่งที่อัลลอฮ์ได้วางกฎเกณฑ์เอาไว้บิดิลกุรบา พ่อแม่พี่น้องเพราะฉะนั้น มีหะดีษบอกว่าอัลลอฮ์จะไม่รับการงานที่ซอและห์ของ พ่อแม่พี่น้อง ที่มีการพิพาทกัน นะครับอัลลอฮ์จะ กักเอาไว้ก่อนอามันที่ซอและห์ทั้งหลาย นะครับทะเลาะเบาะแวงกันขัดแย้งกันไม่แก้ไขไม่ประนีประนอมไอ้ใครถูกใครผิดต้องคุยกันอัลลอฮ์ชมเชยชาวอันซอรบอกว่าวะอัมรุฮุมชูรอบัยนะฮุมและระหว่างพวกเขานั้น จะมีการประชุมปรึกษาหารือกันวะมิมมารอวะมิมมารอซักนะฮุมยุนฟิกูนและพวกเขาจะบริจาคสิ่งที่อัลลอฮ์ให้ริสกีกับพวกเขาอย่างไม่เสียดาย นี่คือคุณสมบัติที่ดีของบรรดาซะละฟุสซอละห์บรรดาชาวอันซอรบรรดาซอฮาบะห์ ที่นบีนั้นจัด ความเป็นพี่น้องให้ระหว่างชาวอันซอรกับชาวมุฮาญิริน ซึ่งไม่ใช่สายเลือดเดียวกันด้วยซ้ำไป คนที่อพยพจากมักกะห์ไปแต่ตัวก็มี คนละพ่อคนละแม่ ไปถึงมะดีนะห์นบีจับเลยว่า คนนี้เป็นชาวมักกะห์ต้องเป็นพี่น้องกับชาวมะดีนะห์คนนั้นคนนี้ชาวมะดีนะห์แบ่งที่อยู่ให้ มีบ้าน มีชั้นสองชั้นเอ้าให้ชาวมุฮาญิรินอยู่ชั้นหนึ่ง มีบางคนบอกว่า พี่น้องชาวมุฮาญิริน ที่ยังไม่ได้แต่งงาน ชอบภรรยาฉันคนไหน ซะ อิบนุรอเบียบอกว่าฉันมีภรรยาสองคน หากว่าท่านชอบภรรยาฉันคนไหนบอกฉันจะหย่าให้แล้วก็ให้ท่านแต่งงานเพราะความเป็นพี่น้องที่นบีบอกว่าจับเป็นพี่น้องด้วยอิสลามด้วยความมีอีมานแม้จะไม่ใช่พ่อแม่เดียวกันความเป็นพี่น้องเกิดขึ้นแล้วด้วยการอะไรการที่อัลลอฮฺตะอาลาให้นบีนั้นจับความเป็นพี่น้องเกิดขึ้น วัลยาตามา เด็กกำพร้า ซึ่งเป็นผู้ที่ มีเกียรติมากเพราะอะไรท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เป็นลูกกำพร้าเป็นยะตีม ต้องดูแลและมีกฎเกณฑ์มากมายในซูเราะตุลอันอาม ที่บอกอย่าไปละเมิดอย่าไปริดรอนสิทธิทรัพย์สินของเด็กกำพร้ายกเว้นแต่เอามาพัฒนา คนมีหน้าที่ดูแลเช่นเด็กมีมีทรัพย์สินเอามาพัฒนาให้เกิดรายได้เพื่อให้เขาได้มีเงินเพิ่มพูนขึ้นมาอย่างถูกต้องอันนี้เป็นสิ่งอนุญาตแล้วก็กินได้เท่าที่จำเป็นหากเขาเดือดร้อนหากคนดูแลนั้นยากจนก็ให้เอาประโยชน์มากินมาใช้ได้เท่าที่จำเป็นซึ่งเป็นสิ่งอนุมัติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัลมาซากีนอัลลอฮฺได้ให้สิทธิที่ต้องมอบให้กับบรรดาผู้ยากไร้ขัดสน วัลจาริดิลกุรบาตรงนี้เป็นประเด็นใหญ่ระดับโลกเพื่อนบ้านที่เป็นญาติที่ใกล้ชิด จะมีสามระดับด้วยกัน เพื่อนบ้านที่เป็นคนอื่น ไม่ใช่ญาติพี่น้องเราแม้กระทั่งเพื่อนบ้านที่เป็นคนละศาสนากับเรา และโดยเฉพาะอัลลอฮ์เริ่มด้วยวัลจาริดิลกุรบาเพื่อนบ้านที่เป็นเครือญาติ อยู่บ้านติดกันใกล้กันเป็นญาติพี่น้องกันลูกหลานกันนี่สิทธิสามประการหนึ่งสิทธิในการเป็นอิสลามด้วยกันสองสิทธิแห่งความเป็นเครือญาติสามสิทธิแห่งการเป็นเพื่อนบ้าน ส่วน วัลจาร วัลจาริลจุนุบ และเพื่อนบ้านที่ไม่ใช่เป็นเครือญาติไม่มีความเกี่ยวพันกัน นะอาจจะเป็นมุสลิม เป็นมุสลิมเหมือนกันแต่ว่า เป็นพี่น้องมาซื้อบ้านมาจับจองที่อยู่ติดกันต้องมีการให้เกียรติและสิทธิของเขาคือหนึ่งความเป็นอิสลามสองสิทธิแห่งการเป็นยีรอนเป็นญาติเพื่อนบ้าน วัลจาริลจุนุบรวมทั้งประเภทที่สาม เพื่อนบ้านที่ต่างศาสนากันเขามีสิทธิอันเดียวคือสิทธิแห่งความเป็นเพื่อนบ้านจะเป็นยะฮูดเป็นนอซอรอเป็นอัลกิตาบเป็นพุทธเป็นอะไรแล้วแต่จะต้องปฏิบัติดีต่อกันไม่สร้างความเดือดร้อนต่อกันนี่คืออิสลามอายะที่สามสิบหกซูเราะห์อันนิสา ต่อมาอัลลอฮ์บอกเตือนบอกว่าซอฮิบิบินจัมบ ซึ่งรวมไปถึงใครคู่ชีวิต ภรรยาของเรา สามีของเรา รวมทั้ง เพื่อนร่วมห้องเรียนกับเรา เพื่อนร่วมโดยสารรถคันเดียวกับเราเครื่องบินลำเดียวกับเรารถไฟและขบวนเดียวกับเราวะซอฮิบิบินจัมรวมถึงแขกที่มาเยือน วับนิสซาบีล ผู้ที่เดินทาง จากต่างแดนแดนไกลแม้จะเป็นลูกเศรษฐีแต่ถ้าเมื่อใดเขาเดือดร้อน ค่าใช้จ่ายไม่มีค่าอาหารไม่มีค่าเช่า มุสลิมต้องช่วยกันเขารับซะกาตได้นะอยู่ในแปดจำพวกอิบนุสซาบีลเนี่ย มันเป็นสิทธิความผูกพัน ในความเป็นพี่น้อง ด้วยคำว่าอิบนุซาบีนมันมันยิ่งใหญ่มาก ที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงจัดไว้ให้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้ปัญญาบอกว่า มันเป็นใครอ่ะไม่ใช่ญาติเราสักหน่อย เราไม่ได้เอาฮุกมของอัลเลาะห์ตะอาลาแล้วเอาอารมณ์อัลลอฮ์บอกอิบนุซาบีนเป็นใครเป็นหนึ่งในแปดจำพวกที่รับซะกาตได้ ไปหาอิหมัมไปหามุสลิมบอกว่าเดือดร้อนเรื่องอะไรก็ต้องช่วยกันอิบนุซาบีลอย่างที่ได้ประกาศเอาไว้บอกพี่น้องเรานั้นเดือดร้อนเรื่องการดำเนินเรื่องที่จะทำวีซ่าเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเราและก็เคร่งครัดในศาสนา ท่องจำอัลกุรอานเป็นชาวฝรั่งเศสเข้ารับอิสลามมานานแล้วเป็นสิ่งที่เราจะต้องดูแลและช่วยเหลืออย่างยิ่ง วะมามะละกัตอัยมานุกุมและทาสอันนี้ก็คงจะผ่านไปเราไม่มีทาสกันแล้วแต่อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าจะต้องปฏิบัติดีต่อเขาผู้ที่เป็นทาสทั้งชายและหญิงต้องให้เขามีที่พักมีอาหารมียารักษาโรคเมื่อเขาเจ็บป่วยจะต้องใช้งานอย่างเหมาะสมไม่ทรมาน อินนัลลอฮะลายุฮิบบุมันกานะมุคตาลันฟะคูรา อัลลอฮ์บอกให้รู้ว่ายืนยันว่าแท้จริงอัลลอฮ์ตะอาลานั้นไม่ทรงโปรดไม่รักผู้ที่ มีพฤติกรรมในการที่ลำพองยิงพยองในตัวเองและเป็นผู้ที่ภาคภูมิใจกระยิมใจในตัวเอง รวมถึงคนที่มองตัวเองว่าดีเลิศกว่าคนอื่นมีใครจะทำดีเท่าเราใครจะบริจาคเหมือนเราไม่มีอีกแล้วภูมิใจกระยิมยิ้มย่องตัวเองว่าเหนือผู้อื่นอันนี้อัลลอฮ์ไม่รักนะครับรวมตั้งแต่กับบทและมีการ ยิงยโสโอหังนะครับ พี่น้องทั้งหลายครับ ในวันนี้ก็คงจะ ฝากไว้เตือนตัวผมเองและผู้ศรัทธาทั้งหลายอายะที่สามสิบหกซูเราะห์อันนิสา บารักัลลอฮุลีวะละกุม ฟิลกุรอานิลอะซีมวะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาตวัซซิกริลฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาوأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب كما يحب ربنا ويرضاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها المسلمون، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه والباطل باطلا وارزقنا عنه اجتنابا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم اهدنا إلى صراط المستقيم. اللهم اهدنا وسددنا. اللهم اهدنا وسددنا. اللهم اهدنا وسددنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقيموا الصلاة يرحمكم الله.